สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกับชอบชวนหานะครับ วันนี้ชอบจะ พาไป หว่านแหครับ ไปหาปลาหัวแข็งครับ ตามชอบมาเลยครับ เดี๋ยวจะชวนไปหาปลาครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับจอด ไว้ตรงร่มไม้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผม มาเช็คปลาตรง ห้วยก่อนครับ ดูเหมือนน้ำจะขุ่นนะครับฝนตกเมื่อวานครับตอนนี้ก็ตกปล่อยๆครับ ว่างจากการทำงานนะครับ เราก็ ตกเย็นนะครับ ประมาณ หกโมงเย็นนะครับ แดดร่มลมตก เราก็จะออกมาหาปลาครับหว่านแห ทีแรกก็กะจะไปลงลวงนะครับลงด่านนะครับมาเช็คดูก่อนว่าจะลงได้ไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะหว่านตรงห้วยก่อนครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ รอบแรกแหกมานครับได้มาตัวหนึ่ง ต่อจากนั้นผมก็เดินไปดูตรงปากแม่น้ำครับ ฝนก็ตกยังไม่หยุดเลยครับ นี่ครับ แม่น้ำครับ ตรงนี้คือห้วยนะครับฝั่งซ้าย มาบรรจบกับแม่น้ำพอดีครับ ปลามันจะชอบมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักดู มันจะมีตัวไหมครับ นี่ครับป่า ตรงเกาะครับ ตรงรอยต่อของห้วยนะครับ ตรงบรรจบกัน เดินไปก็ ดู ทางเท้าครับ งูชอบมาอยู่ตรงนี้ครับ ระวังเป็นพิเศษครับอุ้ยลื่นครับ เกือบครับ นี่ครับ น้ำขุ่นครับแม่น้ำของเรา ด้านหน้าจะเป็นแก่งนะครับ แก่งหินนะครับ น่ากลัวครับ ตรงนั้น คนชอบมา ตกเบ็ดปลากดครับ จุดนั้น วันนี้ยังไม่เห็นนะครับเซียนเบ็ด เดี๋ยวผมจะลองดูปลาแถวนี้ครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้แหละปลาครับ ปลาหัวแข็งครับช่วงนี้ นี่ครับอะไรดำๆครับ ตะภาพน้ำหรือเปล่า เราไปดักดูครับเราต้อง นิ่งๆนะครับ เวลาปลามันมามันจะ เป็นคลื่นน้ำครับ แถวบ้านผมเรียกคลองปลาครับ ถ้าโชคดีก็จะได้หลายตัวครับถ้า มาตัวเดียวก็ได้แค่ตัวเดียวครับมันจะมาตามคลองน้ำนะครับ สังเกตดูมันจะไม่ เหมือนปลาตามหนองนะครับปลาน้ำไหล เดี๋ยวผมจะลงไปดัก ค่อยๆเดินลงไปนะครับถ้า เดินแรงปลาตื่นไปหมดครับ ต้องได้รอนานครับถ้าแบบนั้น เราต้องนิ่งครับทำให้เหมือนต้นไม้ครับ ปลาจะได้ไม่ระแวง เวลาเขาว่ายมาเราก็จะเห็นนะครับ มันจะ แตกต่างกับคลื่นน้ำนะครับคลื่นของปลา ระแวงครับเดี๋ยวงูมาครับ จังหวะที่ปลามันว่ายมาแล้วครับ เราต้องเตรียมพร้อมตลอดนะครับนี่มาแล้วครับ แวบครับ โดนตัวหรือเปล่าครับ มีกระโดดครับ น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ ระดับหัวเข่า มาลุ้นกันครับจะได้กี่ตัวหรือ จะแห้วครับนี่มีโดดครับโอ้โหไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ ค่อยๆสาวเข้ามาครับ มันจะติดไม้ด้วยครับโอ้ยสงสัยจะออกหมดหรือเปล่าครับ น่าจะเหลือครับมีดิ้นครับ โอ้ยไม้ก็เยอะ เศษไม้เยอะครับ โอ้โหนี่ครับ มีติดมาอยู่ครับ สามสี่ตัวครับ โอ้ถ้ามาติดกิ่งไม้ผมว่าน่าเยอะกว่านี้ครับ แหติดไม้ครับ โอ้ ได้มาสองสามตัวครับ ปลาหัวแข็งครับ นี่ ไซส์สวยๆครับ พวกนี้ปกติมันจะมาเป็นฝูงนะครับปลาแบบนี้ โอ้ติด รากไม้ครับติดกิ่งไม้ นี่ครับ โอ้กิ่งไม้เยอะ คราวนี้ผม จะมา ข้างบนนิดนึงครับ นี่ตรงแก่งครับ ผมจะมาดักข้างบนครับตอนนี้ ตรงนี้น่าจะมีปลาอยู่นะครับเห็นคลองอยู่ครับ คลื่นน้ำนะครับสังเกตดูนะครับ ดูเหมือนจะหลายตัวด้วยครับ ขึ้นไปข้างบนครับ นะครับมีคลื่นครับ นี่ครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ โอ้ยแหไม่บานครับ ไม่รู้จะได้ไหมครับ มาลุ้นกันครับ ดูเหมือนขึ้นไปข้างบนจะเยอะครับ หว่านช้าไปนิดนึงครับไกลครับ ไม่ได้กี่ตัวครับ ติดมาตัวนึงครับปลาหัวแข็งครับ ไซส์พอดีงามครับ นี่ครับ <laughs> สวยๆครับ ได้ตัวเดียวครับ นี่ครับ ตรงด่านรวงของเราครับ ขึ้นมาข้างบนนิดนึงครับ นี่ครับ หลักของเราก็ยังอยู่อยู่ครับ แต่ลงไม่ได้ครับ น้ำเยอะครับ เดี๋ยวเอามาอยู่ครับ เราต้องมาหาหว่านแบบนี้แล้วครับ นี่ครับ ขยะไหลมาติดแล้วครับ ตรงรวงของเราครับ นี่ครับ ดูเหมือนจะมีปลาด้วยครับ สังเกตดูคลื่นน้ำครับนะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะมีเยอะครับ เป็นฝูงเลยครับ มาอยู่ตรงรวงของเราครับ แต่ถ้าผมลงตาข่ายได้เนี่ยผมว่าจะได้เยอะนะครับ แต่ลงไม่ได้ครับ เราก็มาหาหว่านเอาแบบนี้แหละครับ ต้องดักครับ โอกาสได้ก็จะน้อยกว่าลงรวงครับ นี่ครับ ฝูงหนึ่งครับว่ายขึ้นไปแล้วครับ เป็นคลื่นครับ คลองครับ สังเกตดูนะครับ เพราะน้ำขุ่น เราจะมาเห็นตัวปลานะครับ แต่ปลาเขาจะรู้นะครับ จากการสั่นสะเทือนที่เราเดินไปนะครับ เราต้องค่อยๆนะครับ เราก็สังเกตดูคลองเขาเนี่ยครับ ปลาอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ น่าจะหลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆนะครับ ค่อยๆเดินไปทีละนิดนะครับ เขารู้ตัวแล้วครับ ขยับขึ้นข้างบนนิดนึงครับ สัญชาตญาณของปลานะครับ เขาจะรู้นะครับ เวลาอะไรเข้าไปใกล้อันตรายนะครับ ต้องต้องรอนิดนึงครับ เผื่อตัวที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาใหม่ครับ ฝูงเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ เพราะว่ายังไม่ค่ำครับ ถ้าค่ำนะเขาจะเชื่องกว่านี้ครับมัดนะครับ นี่ครับ โอ้ย คิดว่าหวานโดนอยู่ครับ โอ้มีกระโดดครับ ไปแล้วครับ โอ้โห สงสัยติดไม้ครับแบบนี้ กระโดดออกไปตัวหนึ่งครับ ที่ไม่กระโดดก็น่าจะเยอะอยู่ครับ ที่เราไม่เห็นนะครับ โอ้ไปแล้วหนึ่งตัวครับ ปลาแข็งแรงนะครับ ปลาหัวแข็งนะครับ ได้ปลาครับ ติดไม้จริงด้วยครับ ถ้าไม่ติดนี่โอ้เยอะครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับ นี่ครับ สามสี่ตัวครับ ปลาหัวแข็งล้วนๆครับ ปลานักกระโดดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับ ขึ้นมาข้างบนอีกครับนิดนึงครับ ตอนนี้ยุงจะเยอะนะครับ ช่วงนี้ นี่ครับ โอ้โห ไกลมากครับ เดี๋ยวเขาจะไม่ทันนะครับ รีบหว่านครับ คลองเขาเยอะตรงนี้ครับ น้ำลึกด้วยครับ ตอนนี้พระอาทิตย์พ้นดินแล้วครับ เริ่มค่ำแล้ว ปลาก็จะเยอะครับ เขาก็จะไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่ครับ ตอนค่ำเราก็สังเกตคลองปลาจากเงาไม้แหละครับ นี่ครับ ได้มาฝูงหนึ่งครับ เยอะครับ นี่ถ้ามืดเนี่ยจะเอาง่ายแบบนี้แหละครับ ครับ ได้ฝูงหนึ่งครับ ตัวนี้ ทีเดียวคุ้มครับ ปลาหัวแข็งล้วนๆเลยครับ นี่ครับ มืดแล้วครับ ตอนนี้ไม่เห็นแล้วครับ กลับครับ พอแล้วครับ นี่ครับ เราก็จะได้ปลามากลับบ้านนะครับ พอกินแล้วครับ แค่นี้ นี่ครับ ปลาหัวแข็งล้วนๆเลยครับวันนี้ นี่ครับ วิธีเอาปลาของชอบก็แบบนี้แหละครับ วันหลังชอบก็จะชวนไปดูหว่านแหอีกครับ นี่ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยครับ หรือมีอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้ครับ นี่ปลาหัวแข็งนะครับ บ้านผมเรียก แถวเพื่อนๆจะเรียกปลาอะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยครับ นี่ครับ แข็งแรงมากครับปลาประเภทนี้ ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ